เออเพิ่นเพิ่นอยากนั่งทางหน้าเพิ่นก็อยากย่างเนาะ
ว่าผมแจ้งไปไปไว้ข้างหลังแล้ว
ก็ยังมาอยู่
ผมแจ้งไว้ เอาว่าเป็นอย่างเดิม
เอาเขาแยกอันนี้แยกไปข้างเอา แยกไปข้างกำแพงใส่เอา
มาแล้วครับขบวนแห่กฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่เสนปัญญาธโรนะครับ ได้อนุญาตให้มีการแห่กฐินกองใหญ่นะครับขบวนแห่ก็จะรอบวัดมาแล้วถึงหน้าประตู ประตูโขงทางเข้าวัดก็จะ เป็นการสวดอิติปิโสนะครับบวชสรรเสริญพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับไปจนกระทั่งหน้าบริเวณพระใหญ่ หลังจากนั้นเราก็จะแห่องค์กฐินรอบองค์พระใหญ่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานบุญ ในครั้งนี้นะครับ ออกมายืนรอเลยคราวนี้ปัดหางไปปัดหางก่อน ปัดหางไป ยัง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 ไม่เดินนะรอ รออยู่ร่มก่อน
ผมเดินออกก่อนนะ